สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS สรุปใครแพ้ใครชนะ หนุ่มกรรชัยเล่า เบื้องหลังคดีกับอาจารย์ดัง สาเหตุศาลยกไป 3 กรัม จนอีกฝ่ายคิดว่าตัวเองชนะ จากกรณีพิธีกรและผู้ประกาศข่าวชื่อดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้โพสต์ประกาศชัยชนะ คดีอาจารย์ดังที่ฟ้องร้องกันอยู่ และเตรียมฟ้องแพ่งต่อไป แต่ขณะเดียวกันทางอาจารย์คนดังก็ออกมาประกาศว่าไม่ได้แพ้คดีทำให้หลายคนสับสนว่าสรุปใครแพ้ใครชนะ ล่าสุดวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา หนุ่มกรรชัยกล่าวถึงเรื่องนี้ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่า คือจริงๆแล้วมันเป็นประเด็นกับอาจารย์ท่านหนึ่ง ก็มีการฟ้องร้องกันตามที่ผมได้โพสต์ไป คือผมก็ไม่อยากพูดอะไรไปมากกว่านี้ เพราะถือเป็นกระบวนการทางกฎหมาย เรื่องของเรื่องคือผมได้ฟ้องบุคคลท่านหนึ่งที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ แม้ว่าตัวจำเลยจะพาดพิงผมโดยไม่มีการเอ่ยชื่อ ที่เป็นประเด็นคือผมฟ้องคดีนี้ไป 4 กรัม 3 กรัมแรกคือมีการฟ้องศาลอาญาด้วย ดังนั้นศาลแพ่งจึงมองว่าให้ศาลอาญาเป็นคนพิจารณา ส่วนอีก1 กรัมศาลพิพากษาว่าผิดจริง มีการละเมิดจริง สั่งให้ลบโพสต์ ทีนี้การฟ้องศาลแพ่งธงมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง คือเรียกเงินขอโทษ ซึ่งผมก็ไม่ได้เรียกเงินแม้แต่สลึงเดียว ไม่ต้องการคำขอโทษ แต่เวลาฟ้องมันต้องใส่ธงลงไป ผมเลยใส่ธงขอโทษผ่านหนังสือพิมพ์ พอถึงเวลาพิพากษาศาลก็บอกว่าไม่ต้องขอโทษก็ได้ ขอให้ลบโพสต์ เพราะมีความผิดจริง ดังนั้นจำเลยจึงอาจคิดว่าเขาชนะ เพราะโจทก์ไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ นักโทษประหารถูกตัดสินเหลือจำคุก 25 ปี นักโทษอาจจะดีใจที่ไม่ถูกประหารชีวิต และคิดว่าตัวเองชนะ แต่ในคำพิพากษายังติดคุก 25 ปี ทีนี้สังคมเขาไม่ได้ถามว่าคุณชนะหรือไม่ชนะ แต่เขาถามว่าคุณผิดจริงไหม ซึ่งก็ผิดไงครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นประเด็นไปได้ยังไง เรื่องที่ผมไม่โพสต์ถึงคู่กรณีเลย มันเป็นเรื่องของวุฒิภาวะล้วนๆ ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องกระบวนการในชั้นศาล ไม่ต้องโพสต์แซะกันว่ากัน ผมก็ไม่เคยพูดอะไรถึงเขานะ ยกเว้นมีข่าวที่ต้องแจ้งจริงๆ เช่น ศาลรับฟ้องหรือศาลตัดสิน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ